นักเรียนทั้งหมดตรง ทำความเคารพ ส
ส
วัสด
วัสดีครับคุณครูเชิญนั่งค่ะ
ีครับคุณครู
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิชาดนตรีกันนะคะ
ครับ
วิชาดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยเอ่อเผอิญว่าโรงเรียนเราไม่มีครูดนตรีเดี๋ยวคุณครูขอใช้สื่อจาก YouTube นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านโน้ตเพลงกราวกีฬา พร้อมๆกันเราก็มีคุณครูที่เป็นตัวอย่างอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวครูจะลองอ่านให้นักเรียนดูดูดูซิว่ามันจะถูกต้องไหม นี่เพลงกาวกีฬานี้นะคะ ตัวดอเด็กก็คือตัว
โด
โด อ่ะโน้ตมีอยู่ มีตัวโด
โดเรมี
เล มี
ฟา
ฟา
ซอ
ซอน
ล
ลาทีโด
ลา
อ่ะ เด็กๆลองไล่เสียงใหม่สิคะ
โด
โด
เร
เลมี
มีฟาซอลลา
ทีโด โดคือเนี่ยสังเกตของคุณครูที่อยู่บนกระดานนะคะ อ่าถ้ามีจุดแสดงว่าเสียง
สู
สูง
ง
เสียงสูงนะ ออกเสียงสูงขึ้นไป เดี๋ยวเราลองท่องดู โดฟาซอลลา
ลาลาลาโดลาโดลา
อ่าขอใหม่นะคะ
ซอลลาโด
พอครูพูดโดฟาซอลลานักเรียนต้องไปพูดซ้ำก่อนนะ อาจจะดูว่าคุณครูจะพูดเหมือนกับคุณครูใน YouTube หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคุณครูลองพูดให้ฟังอีกหนึ่งรอบ โดฟาซอลลา
โดฟาซอลลา
ลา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 
ลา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 
อ่ะเราลองมาดูกันนะคะว่าใน YouTube เขาจะบอกแบบนี้เหมือนที่คุณครูบอกหรือไม่
ฟาซอลลา ลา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 โดลา
อ่ะเหมือนไหมคะ
เหมือน
โอ้แสดงว่าคุณครูท่านนี้ สอนเพลงกาวกีฬาเนี่ยแสดงว่านักเรียนจะต้องจำได้แน่เลย คิดว่าตัวเองจะทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนพูดตามคุณครูใน YouTube ก่อนสักหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราขาดแคลนคุณครูดนตรีนะลูกนะ
โดฟาซอลลา
ลา ลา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 โดลาโดลาลาโดโดลา
โดราลาโดโด
ซอลลาโดโดซอลลาลาลาโดซอลลา โดซอนลาซอน
ลาซอน
ซอนซอนฟาซอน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 ฟาเรเร
ซอนซอนฟาซอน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 ฟาฟาเร ลา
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 ซอน
โซลา
ลา
ลาซอนลา
ลาโซลา ซอนซอนฟาเรเร
ซอนซอนซอนฟา เร โดลาลาซอนลาลาฟาซอน
โด ซอน โด
โดลาซอนฟาซอน
ลาซอนฟาซอน
ตรงไหนที่เราจำไม่ได้เราคอยฟังคุณครูเขานะคะ
ซอนลาซอนลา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 
ลาลาลา
อ่ะดีมากเลยอ่ะ
ครับก็สวัสดี
ใช่ค่ะต้องขอบคุณคุณครูดนตรีที่ตรงสาขาด้วยนะคะที่ให้ความรู้กับเด็กๆของ
วงโซเดียม
ของเรา
สามารถใช้ได้ในทุกงานกีฬาเลยที่ทางหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานเอกชน
เพลงกาวกีฬาเนี่ย
แบบนี้นะครับผม
เราได้ยินคุ้นหูใช่ไหมฮะเวลาที่เรามีกีฬา
โน้ต เรียกว่า
กีฬาสีใช่ไหม
ใช่ครับ
กีฬาสีกีฬาอำเภอกีฬาจังหวัดถ้าเราไปเที่ยวตรงไหนใครเขาก็จะเปิดเพลงกลาวกีฬานี้
ท่องโน้ตกันเลย
พอเรามาเรียนเราก็ต้องท่อง
โน้ต
ท่องให้ได้
ต่อกันให้จบนะครับ
เดี๋ยวเราท่องตามคุณครูนะคะ
ครับ
ท่องตามก่อนนะครับ
โดฟาโซลาโด
โด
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 ลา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 
ลา
รอบหนึ่งครับท่องตามครับ
โด
ฟาซอนลา
อ่าท่องตามโด
โด ฟาซอลลา
ลาลา
ลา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 
รอบที่หนึ่งพร้อมกันเลยสามสี่
โด
โดฟา
ฟาซอลลา ลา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 
อ่าโอเค
เริ่มเก่งแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย
โดลาโดลา
โดลาโดลา
ลาซอลาโด
ลาโซลาโด
โดลาโดลา
ลาโดโด
รอบหนึ่งครับท่องตามรอบหนึ่งโดลาโดลา
โดลาโดลาลาโซลาโด ลาโซลาโด
โดลาโดลา
โดลาโดลา
โดโด
ลาโดโด
ครับเรามาต่อกันเลยตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งมาหาบรรทัดที่สองนะครับอ่ะพร้อมครับสามสี่
โดฟาซอลลา ลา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 โดลาโดลาลาโซลาโด โดลาโดลาลาโดโด
อ่าโอเค
เออได้แล้วได้แล้ว ใครไม่ท่องไม่ได้นะคะ
เสียงเสียงดูน้อยมาเลย
ต่อไป
อ่ะบรรทัดที่สามค่ะ
ตามเหมือนเดิมนะครับ ซอลลาโดโดซอน
โซลาโดโดซอนลาลาลา ลาลาลา
ลาโดซอลลาโด
ลาโดซอลาโด
ซอน
ซอลลาซอน
ครับ ซอลลาโดโดซอน
ซอลลาโดโด
ซอน
ลาลา
ลาลาลา
ลาโดซอลลาโด
ลาโดซอลลาโด
ซอลลาซอน
ซอลลาซอน
โอเคครับทีนี้เรา
นักเรียนพยายามทำเสียงให้เหมือนคุณครูเขานะคะว่าถ้าเราทำเสียงเพี้ยน เราก็จะ เพี้ยนแล้วก็เราก็จะไปตีเครื่องดนตรีหรือเราจะไปเป่าก็ไม่ได้
ลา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 โดลาโดลาลาโซลาโดโดลาโดลาลาโดโด ซอลลาโดโดซอลลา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 โดซอลลาโด ซอลลาซอน ซอนซอน
แสดงว่าเราติดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
แถวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ท่องยาวๆเลย
ได้สองจำโน้ตได้สามนะครับเรียนรู้ให้ได้นะครับ
เออ บรรทัดที่สี่บรรทัดที่สี่นี่ง่ายนะครูว่าฟังแล้วครูว่าง่ายนะบรรทัดที่สี่
มันมีไฟ
ซอนซอนซอนฟาซอน
ซอนฟาฟาเรเร ซอนซอนซอนฟาฟาเรเร
อ่าโอเคครับมา บรรทัดที่สี่ต้องตามคุณครูเลยนะครับ
ซอน
สามสี่
ซอนซอนซอนฟาซอน ซอนซอนซอนฟาซอน ฟาเรเรซอนซอนซอนฟาฟาเรเร
สี่ครับมาหนึ่งสองเลยครับตรงนี้บรรทัดที่สี่พร้อมกับคุณครูเลยสามสี่
ซอนซอนซอนฟาซอนซอนซอนฟาซอนฟาฟาเรเร
เริ่มได้ออกเสียงโมยังไม่ออกเสียงทีนะ
ออกแล้วเสียงนิดเดียว
อ้าวทำไมเสียงนิดเดียว
ซ้ำไปบรรทัดนั้น
เอ๊ะเสียง
บรรทัดหนึ่งสองสามสี่นะครับเพื่อให้พวกเราสามารถจำ
กะท่องโน้ต เราจะต้องท่องซ้ำบ่อยๆถ้าเราท่องโน้ตซ้ำบ่อยๆฉะนั้นก็จะจำได้พอจำได้ปุ๊บเราไปเล่นเครื่องดนตรีเราก็จะ เป่าได้ตีได้ใช่ไหมคะ
โดฟาซอลลา ลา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 โดลาโดลาลาโด โด
อ่าไปเร็วแล้ว
ลาลาโดโด ซอลลาโดซอลลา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 โดซอลลาโดซอลลาซอล ซอลซอลฟาซอลซอลซอลฟาฟาเรเร ลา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 
ยังไม่ได้สอนที เออเห็นโน้ตปุ๊บเริ่มเริ่มแล้วเริ่มสนุกแล้วท่องไปก่อนได้แล้ว
เป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราบางที
แสดงว่าเพลงกาวกีฬาเนี่ยมันเริ่มคุ้นหูของนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
เออ พอเริ่มสนุกเราก็อยากจะท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอท่องไปเรื่อยๆเราก็จะมี ความจำได้ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เออ ใครนั่งดูเฉยๆ
ไป
เราจะจำไม่ได้นะ ยกเว้นคนที่ออกเสียงมา จะจำได้
ลาซอลลา ลา ลาซอลลา เอาไอ้โฆษณา อ๋อไม่ใช่ ซอน ฟาเรเร ซอนซอนฟาเรเร
โอเคครับพร้อมเลยท่อนนี้ไม่ยากนะครับ สามสี่
ลาซอลลา ลาซอลลาซอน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 ฟาฟาเรเร
อ่าโอเคนะครับ อ่าพร้อมกันอีกรอบนึงนะครับสามสี่
ลาซอลลา ลาซอลลาซอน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 ฟาฟาเรเร
โอเคนะครับอ่าต่อไปพร้อมกันอีกบรรทัดที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเราท่องถึงบรรทัดไหนเราก็จะกลับวนซ้ำไปบรรทัดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะให้เรา ได้ท่องบ่อยๆและจะได้จำได้เร็วๆนะครับ มา สามสี่
โดฟาซอลลา ลา ลาลาลาโดลาโดลาลาซอลลาโดโดลาโดลาลาโดโด ซอลลาโดซอลลาลาลาโดซอลลาโดซอลลาซอล ซอลซอลฟาซอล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 ฟาฟาเรเร ลาซอลลาลาซอลลาซอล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 ฟาฟาเรเร
โอ้เกือบจบเพลงแล้ว
นี้นะครับ
ยังติดอยู่บรรทัดที่
สอง
สองใช่ไหม
ใช่แล้ว
นะ มันมันเหมือนมีตัวโน้ตมากใช่ไหม
นิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรเราพยายามเราก็ทำได้เหมือนเพื่อน
มันมีอยู่ สิบห้าตัว
นะครับวน วนตัวโน้ตแบบนี้นะครับโน้ตตัวนั้นมันจะกลายเป็นโน้ตเสียงเป็นเสียงทันทีนะครับเช่นโน้ตตัวนี้ครับโน้ตตัวนี้ไม่มีอะไรเลยเขาเรียกว่าโด
โอ้โหมันมันถ้าถูกมันยาวมากเลยนะผม
อู อู
โน้ตเขาเรียกว่าโด
อู
นะครับ
โด
ถ้าเสียงสูงโด
โด
โด
ใช่ไหมที่คุณครูเขาบอกน่ะ
โด
ถ้าเราทำเสียงไม่เพี้ยน ก็เหมือนเราร้องเนื้อเพลง ถ้าเราจำทำนองได้เราก็สบาย เราร้องได้
ลืมเพลง โดลาซอน
ลาลาฟาซอน
ลาซอนฟาซอน
โด
โดลาซอนฟาซอน
ลาซอนฟาซอน
เรฟาซอนลาซอนลาลา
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 ลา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 
อ้าวเราไม่ได้น้อยโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแสดงว่าจะต้องท่องได้แน่เลย
นะครับ
ถ้า เราติดขัดอยู่ตรงนี้เองของเราติดขัดอยู่แค่
ฟาซอน
ซอนฟาซอนอ่า
เรฟาซอนลาซอนลาลา ลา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 
โอเคครับ
ได้นะ
จบแล้วนะครับเป็นไงครับยากไหมครับ
ยากไหม
ยากไม่ยาก
คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้นะผมว่าทำได้นะ
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องยาก
ทำได้นิด
ต้องขอบคุณคุณครูมิ่นมากๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโน้ต
คุณครูช่วย
ของเด็ก
ตัวมิ่นหรือเปล่าตัว
เก้า
ๆอ่าเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนท่อง อ่าบรรทัดที่หนึ่ง
โด
หนึ่งสองสาม
โดฟาซอลลา ลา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 โดลาโดลาลาซอลลาโด
บรรทัดหนึ่ง
อ้าว
อ่าแค่บรรทัดหนึ่งอ่าอีกหนึ่งรอบ อ่าใครที่ยังจำไม่ได้ออกเสียงมาเราจะได้ทำได้ เราจะได้รู้ว่าเราออกเสียงผิดหรือถูกใช่ไหมคะอ่าบรรทัดที่หนึ่งหนึ่งสองสาม
โดฟาซอลลา ลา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 
เยี่ยมมากได้แล้วต่อไป เราจะต่อหนึ่งกับ
สอ
สอง
ง
บรรทัดที่สองตัวนี้มีอะไรเนี่ยข้างบน
ตัวจุด
โด
จุดคือเสียง
โด
สูงโด โด
โดลาโด
กับโด
โด
ต่างกันไหม
ลา
ต่างไหมคะอ่ะ เอาใหม่นะหนึ่งกับสองพร้อมกันนะ หนึ่งกับสองเลยหนึ่งสองสาม
โดฟาซอลลา ลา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 โดลาโดลาลาซอลลาโด โดลาโดลาลาโดโด
อ่ะเยี่ยมมาก ได้สองบรรทัดแล้ว
ลาโดโดซอลลาลา
เดี๋ยวครูจะขอสอบท้ายชั่วโมงทีละคนนะคะ
โอ้
ว่า
ยากเลย
กี่บรรทัดอ่ะครู
นักเรียนจะสอบได้ไหม
สามบรรทัดเหรอ
สอบทีละ
สองคน
สอง
สองบรรทัดพอ
อุ้ยอุ้ย
วิ
หนึ่งกับสองได้เข้าไปเหรอ
สอบที ทีละสองบรรทัดคือสอบหนึ่งกับสองนี่ เราท่องตั้งแต่ตัวแรกจนถึงนี่
แล้วก็สามกับสี่
ถ้านักเรียนฝึกท่องทุกวันทุกวันนักเรียนได้ หนึ่งเพลงแน่นอน ใช่ไหมคะ เพลงกาวกีฬานี้เราต้องได้ใช้ในกีฬาสีปีหน้าแน่นอน
ได้
ถ้ามีผู้สนับสนุนเครื่องกีฬา
ปีนี้เราก็ไปเป่าคุย
เอ้ยไม่ใช่เครื่องกีฬา เครื่องดนตรีให้กับเรา
แล้วก็ไปเป่าคุย
เครื่องดนตรีราคาถูกก็คืออะไรนะ เมเมโลเดียนตัวเล็กๆเห็นไหมที่เป่าออกเสียง ทั่วๆไปที่เขาเป่ากัน นี่แหละโน้ตแบบนี้แหละ ถ้านักเรียนท่องได้นักเรียนมี เอาไปเป่ากับเมโลเดียน เอาไปเป่ากับคุย แล้วเรามาเล่นรวมกัน เหมือนวงดนตรีชาวบ้านเล็กๆเคยเห็นคลิปหนึ่งไหม เขาเอาฝา แล้วก็เอา